สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทุกคนครับกลับมาพบผม Acid Aqua ครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะฮะ ก็แวะเวียนมาบ้างนะครับ เนื่องจากว่ามีข่าวคราวการอัปเดตเล็กน้อยนะฮะนะฮะเรื่องแรกก็คือว่าเกาหลีนะครับได้มีการเปลี่ยนแปลง Developer นะฮะซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ใครอื่นฮะดสปคนดีของเรานั่นเองนะครับคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าอ่า Developer ที่เกาหลีเนี่ยพักหลังมาเนี่ยเขาจะเรียกว่า ซี เอ็ม นะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะมี Developer มี ซี เอ็ม แยกกันนะครับแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าที่เกาหลีเนี่ยเขาจะเลิกใช้คำว่า Dev ละเขาจะไม่เรียกว่า Dev นะครับเขาจะเรียกว่า ซี เอ็ม เลยแล้วกันนะฮะก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นที่เรารู้จักกันจะเป็น ซี เอ็ม อ่าเป็น Dev แทโอ ใช่ไหมครับแล้วก็ Dev แทโอ เนี่ยได้อ่าออกจากการทำงานแล้วตั้งแต่ช่วงหลัง reboot นะครับที่มีปัญหาแล้วก็พอแก้ไขเสร็จเนี่ยตัว Dev เขาก็ได้ออกไปแล้วนะครับหลังจากนั้นมาก็เป็นการพัฒนาโดย Dev Chris นะฮะหรือว่า ซี เอ็ม Chris นั่นเองขอละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับระหว่างคำว่า Dev กับคำว่า ซี เอ็ม เพราะว่าอาจจะมีการพูดสลับไปสลับมาบ้างนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะต่อมานะครับหลังจาก Dev Chris นะครับบริหารได้ไม่นานนักนะฮะก็จากไปอีกคนหนึ่งครับตอนนี้ Dev แทอ่าไม่ใช่ Dev สปายนะครับได้กลับหวนคืนวงการอีกแล้วนะฮะกลับมาบริหารเกมที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีนั่นเองนะครับอ่ะมาดูเอ่อเซอร์ไพรส์ก่อนดีกว่านะครับเซอร์ไพรส์ของเราก็คือนี่ฮะไม่ใช่ผิดอันนะฮะขอโทษ <laughs> แทโอสินะคงไม่ใช่สไปแน่ๆนะครับอันนี้นะฮะตัวละครที่จะ Mid Awake นะครับในครบรอบเจ็ดปีของเราในเดือนมีนาคมนะฮะกลางเดือนมีนาคมนี้จะมีตัวละครใหม่ Mid Awake ขึ้นมาแน่นอนว่าตัวหนึ่งเป็นตัวละครเก่าก็คือแทโอนั่นเองนะครับไม่ผิดพลาดแน่นอนนะแทโอ Mid Awake ฮะแล้วก็จะมีตัวใหม่เข้ามาหรือจะมีโอเซเว่นไนเข้ามาอีกตัวหนึ่งต้องรอติดตามดูว่าจะเป็นใครนะครับอันนี้นอกจากนี้ฮะก็ได้มี สารพัฒนานะฮะจาก Developer นะครับเพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะเอ่อเดี๋ยวผมขอสรุปคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามีอะไรเป็นบ้างนะครับแต่ว่าผมขอเปิดเอ่อหน้าตาสุดหล่อเหลาของเขาคนนี้ขึ้นมาให้ดูก่อนนะฮะ
뜨거운 심장 으 로 다시 태어났다.
อ่าเรื่องของอัปเดตนะครับมีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประเด็นนะครับมีห้าหัวข้อนะครับสวัสดีครับผมดสปครับนะฮะเรื่องแรกก็คือเขาบอกไว้ว่าเอ่อช่วงนี้เนี่ยผมอ่ะยังทำรีเมคออกมาให้ทุกคนเนี่ยไม่ค่อยได้พึงพอใจเท่าไหร่นักนะฮะอืมคือพอดีผมเพิ่งเข้ามาแค่วันเดียวฮะผมก็เลยรีเมคไปแค่ตัวหนึ่งซึ่งก็คือรีเมคราเชลนะฮะซึ่งก็อาจจะยังทำให้ทุกคนเนี่ยไม่พอใจเท่าไหร่นะครับอืมซึนเล็กน้อยนะฮะก็เลยบอกว่าในเดือนนี้นะครับจะมีการรีเมคนะครับอัศวินเพิ่มเติมอีกนะฮะอย่างน้อยหนึ่งตัวนั่นเองนะครับนอกจากนี้จะมีการปรับนะครับค่า status ของตัวละครนะครับที่มี status สูงเกินไปนะครับในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะฮะสูงเกินไป ลงนะครับ ลด status ลงบางส่วนนะฮะ ลดเท่าไหร่หรือว่าลดใครบ้างนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอติดตามดูต่อไปนะครับ อ่ะ เอ่อ ไปไหนแล้วเดี๋ยวนะ โอเค ประเด็นที่สองนะครับ มีคนสอบถามเข้ามามากมายนะครับว่า dev คริสจากไปแล้วแล้วประเด็นเรื่องของการรวมเซิร์ฟเวอร์ที่ dev คริสพยายามปรับปรุงมาตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรวม guild war รวม dungeon guild ต่างๆนะครับ รวมไปถึงการพัฒนาว่าจะรวมเซิร์ฟเวอร์รูดี้กับเซิร์ฟเวอร์คริสเข้ามาด้วยกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ อ่า คือเรื่องนี้นะฮะ แม้ว่า dev คริสเนี่ยเขาจะไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยที่เป็น dev สไปคนใหม่เนี่ย ก็จะอยู่ดูแลทุกท่านนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าเราจะสานต่อปณิธานของ dev คนที่แล้วนะครับ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนนะครับ สามารถอยู่ร่วมโลกเดียวกันได้นะฮะ เราก็เลยจะรวมเซิร์ฟเวอร์รูดี้และเซิร์ฟเวอร์คริสนะครับ ยังอยู่ในกำหนดการเหมือนเดิมนะฮะ รอติดตามดูแล้วกันนะครับ โอเค นะฮะ ต่อไปก็เป็นในส่วนของเรื่อง costume นะครับ เนื่องจากว่ามีผู้เล่นนะครับค่อนข้างเป็นประเด็นหนาหูในช่วงนี้นะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งจะมาได้ยินในช่วงหลังๆนี้แหละนะครับว่าเรื่อง costume ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย มันเข้ามาเป็นในส่วนของ Battle Pass นะครับในเกมอื่นๆ หรือว่าจะเรียกว่า Sena Pass ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างให้ดู เออ ผมลืมไป โอเคแป๊บนึงนะ ผมงงงงหน้าจอมากๆ เล่นอะไรวะเนี่ย เอ่อ ในส่วนของ Battle Pass นะครับ ผมขอยกตัวอย่างไปที่ Defense War แล้วกัน อืม ใน Defense War นะครับ จะมี Battle Pass อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีรู้สึกเขาจะเรียกกันว่า Sena Pass นะครับ Sena Pass ของเกาหลีนะครับ จะมาทุกๆกิจกรรมเลย รวมถึงมีกิจกรรมถาวรอย่าง Defense War นะครับ หรือว่า Dungeon ที่แจกตัวละครใหม่นะครับ ก็จะมี Sena Pass มาด้วย ซึ่งใน Sena Pass เนี่ย มันชอบมี costume นะครับ ติดมาด้วย อย่างเช่นล่าสุดมี costume ของจูดาสและแจ็คนะครับสองตัว ซึ่งในส่วนนี้เราต้องซื้อเท่านั้นด้วยเงินจริงเท่านั้น เราไม่สามารถซื้อในเกมได้สำหรับราคาของ Sena Pass อยู่ที่ประมาณรู้สึกว่าจะเป็น แปดร้อย บาทนะของแพ็คนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันมาบ่อยมาก คือมาถี่มากประมาณเดือนละเดือนละเซตเดือนละเซตมาตลอด แล้วก็ เอ่อ บางเดือนเนี่ย มันมีทั้งใน Defense War แล้วก็มันจะมีตามกิจกรรมอะครับ แบบแผนที่ฤดูหนาวแผนที่อะไรเงี้ยมันก็จะมีกิจกรรมมา แล้วก็มี Sena Pass ให้เราซื้อ ซึ่งเอ่อทุกคนก็รู้สึกว่า อืม ไม่ไหวแล้วนะ กระเป๋าเงินของฉันเนี่ยมันเริ่มจะไม่โอเคแล้ว คุณเอ่อจะเดินจะลอยเจริญรอย เจริญรอยตามอ่า dev งูของบางเซิร์ฟเวอร์มันก็ไม่ดีนะ
뜨거운 심장
อะไรอย่างนี้นะครับ
다시 태어났다.
dev ก็เลยบอกว่า อืมสำหรับในส่วนนี้นะครับ เราก็เข้าใจถึงความรู้สึกของเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้เล่นทุกคนว่าการซื้อ costume เนี่ยมันเริ่มจะเป็นภาระแล้วนะครับ เราก็เลยนะฮะวางแผนที่จะทบทวนนะครับ เกี่ยวกับการได้รับ costume ต่างๆเหล่านี้นะฮะรวมไปถึงเราจะขยายระยะเวลาของ Defense War นะครับให้นานขึ้นนะฮะเพื่อที่จะเพื่อนๆเนี่ยจะได้มีเวลาเก็บสะสมเงินนะฮะเพื่อที่จะมาเติมเกมของเรานั่นเองนะครับอืม รวมไปถึงใน Mercenary นะครับ Mercenary เนี่ยก็จะมีชุด costume Limited นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นในเซิร์ฟเวอร์ New World เนี่ยในส่วนของ Mercenary เนี่ยมันจะเป็น ชุด costume Champion League นั่นเองนะครับก็ใน Mercenary นะครับมันจะมีชุด costume เงานะครับก็คือชุด costume สีดำนั่นแหละนะฮะในส่วนนี้นะครับตัว dev บอกว่าจะมีการพัฒนาเพื่อที่จะให้มัน drop ง่ายขึ้นหรือว่ามีการเพิ่มอัตรา drop นะครับง่ายขึ้นนั่นเองนะจะได้ ผู้เล่นจะได้เข้าถึงชุด costume ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วชุด costume เนี่ยมันก็เป็นของสวยๆงามๆเนาะไม่ได้มีผลต่อการต่อสู้จริงเท่าไหร่นักนะครับ status ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะฮะ ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้นะฮะ ต่อมา มีการเพิ่มเติมการขายอ่าคอนะครับหรือว่า เขาเรียกว่าอ่า ขอภาษาภาษาไทยแปลว่าอะไรวะส่วนกลาง <laughs> อันนี้นะครับอ่าหินที่ไว้ตีบวกเครื่องประดับนะครับหรือว่าที่ไว้เจาะเอ่อ เอ่อ เรียกว่าอะไรวะลืมละ เพิ่ม option ที่เครื่องประดับอะผมจำไม่ได้ละประมาณประมาณนั้นแล้วกันนะคือไอหินเนี่ยนะครับเขาจะมีการให้ชับ จับจ่ายใช้สอยนะครับซื้อด้วย ruby ได้นะครับเพราะว่าเขาเห็นว่า ruby ของเราเนี่ยปกติก็ไว้เปิดตัวละครอย่างเดียวกับซื้อกุญแจสองอย่างมันไม่ค่อยได้ใช้อันอื่นเลยเขาก็เลยเออเนี่ยเพิ่มช่องทางว่าเอา ruby มาซื้อได้นะอะไรอย่างนี้นะครับอืม ในหัวข้อสุดท้ายนะครับเขาก็ได้พาดพิงถึงเซิร์ฟเวอร์อื่นๆฮะโดยที่ตัว dev เนี่ยเขาบอกไว้ว่า เออเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะฮะ
뜨거운 심장으로 다시 태어났다.
คือมีเพื่อนๆนะครับถามผมมาว่า คือจะผมเนี่ยเคยดูแลเซิร์ฟอื่นมาแล้วเนี่ยแล้วคุณจะเอาระบบต่างๆของเซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ยเข้ามาไหมอย่าง เจ็ด วี เจ็ด ของเซิร์ฟเวอร์ New World เนี่ยที่โดนด่ายับเลยหรือว่าเอ่อ banlist เอ่อเอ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 อหรือว่าจะเป็นคอนเทนต์จากเซิร์ฟเวอร์ ญี่ปุ่นหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงฮะผมไม่มีแนวคิดที่จะเอาคอนเทนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเซิร์ฟเวอร์อื่นมานะครับเพราะว่า เอ่อในช่วงหลังมานี้นะครับตัวเกม Seven Knights ของเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ New World เซิร์ฟเวอร์เกาหลีเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับได้มีการพัฒนา ในด้านเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับไปแล้วนะครับจึงไม่มีเอ่อมันไม่ค่อยเหมือนกันแล้วคือ ผมไม่สามารถเอาเอาเข้ามาได้ครับเพราะว่าผม อาจจะเขียนโค้ดไม่เป็นอ่ะเอออาจจะก๊อปโค้ดไม่ได้เป็นไม่ถนัดนะฮะก็เลยไม่มีแผนจะเอาระบบอื่นๆเข้ามานะครับเขาก็เลยยกตัวอย่างระบบ เจ็ด วี เจ็ด นั่นเองนะครับของเซิร์ฟเวอร์ New World นั่นเองว่าจะไม่เอาเข้ามาแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเซิร์ฟเวอร์อื่นไปแล้วนะครับ เอ่อเขาพูดถึงเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับเซิร์ฟเวอร์ New World เลยนะนั่นหมายความว่า แนวทางการพัฒนาเกม Seven Knights เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับที่ว่าเซิร์ฟเวอร์ New World เนี่ยหมายถึงตัวเซิร์ฟเวอร์ New World เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวแล้วว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ New World เนี่ยพยายามแยกออกจากเซิร์ฟเวอร์เกาหลี แต่ผมเข้าใจแล้วว่า นโยบายของ Netmarble เนี่ยเขาต้องการให้ทั้งสามเซิร์ฟเวอร์เนี่ยไม่เหมือนกัน อืม อันนี้ผมว่ามันไม่ใช่ความผิดของ New World แล้ว มันเป็นความผิดของ Netmarble เลยนะฮะ แต่ตอนนี้เสียงผมจากไปแล้วนะฮะ ผมก็เลยมองว่ามันเป็นเพราะ Netmarble แหละ ตั้งใจไม่ให้ทั้งสามเซิร์ฟเวอร์เหมือนกัน เขาก็เลยพยายามฉีกระบบใหม่ๆออกมา แล้วก็เละจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เออเขาก็บอกว่าในครบรอบเจ็ดปีเขาจะพยายามนะครับ พัฒนาระบบต่างๆนะฮะ แล้วก็จะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วพบกันใหม่ขอบคุณครับนะฮะ ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากก็คร่าวๆประมาณนี้นั่นเองนะฮะ สรุปก็คือจะมีรีเมคเพิ่มนะครับ แล้วก็มีปรับ status นะครับ ตัวที่เก่งเกินไปลงนะฮะ มีการรวมเซิร์ฟยังอยู่ในแผนอยู่ เรื่อง costume จะมีการอ่าอลุ่มอล่วยนะครับ ยืดเวลาขายให้น้อยลง ไม่ใช่ถึงบอกว่า ขายให้นานขึ้นเพื่อให้เติมน้อยลงนะครับ รวมไปถึงเอ่อ costume ที่เป็น costume drop จากในเกมอย่าง Mercenary ก็จะทำให้มัน drop ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีการใช้ Ruby ในการซื้อทรัพยากรอื่นๆในเกมได้บ้างนะครับ รวมไปถึงจะไม่มีการนำคอนเทนต์ที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษของเซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของที่ DevSpy ชี้แจงให้กับผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีได้รับทราบนั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับใน patch อัปเดตล่าสุดนะครับ ก็เป็นผลงานแรกของ DevSpy แล้วนะครับ ผมขอพูดคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ก็จะมีการรีเมคตัวละคร Seven Knights นะฮะ ที่ไม่ได้ถูกใช้งานมาอย่างนานพอสมควรนะ อย่างราเชลเนี่ย
태초의 불꽃 앞
นะฮะเรียกได้ว่าตก meta พี
모두 쓰러지리 라.
วี อี ทั้งเซิร์ฟเวอร์เกาหลีและเซิร์ฟเวอร์ New World เลยนะฮะ อยู่ไม่ได้ทั้งสองเซิร์ฟเลยนะ ก็ได้รับการรีเมคแล้ว การรีเมคของราเชลเนี่ยอาจจะไม่ได้มากมายนักนะครับ หลักๆก็คือการเปลี่ยน passive จากการเพิ่มอัตราตอบโต้นะครับ เป็นต้านทานนะครับ skill ที่เป็นผล debuff นั่นเองนะครับอ่าไม่ใช่ต้องบอกว่าอ่า skill ที่มีผลลด status นะครับ เช่นลดพลังโจมตี ลดพลังป้องกันนะครับ อะไรแบบนี้ ซึ่งต้องเป็น skill ใช้งานนะ ไม่ใช่ passive เริ่มต้นนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะชัวร์อยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็น skill ใช้งาน debuff มาก็ต้านได้ debuff มาก็ต้านได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีในส่วนของของรักที่เป็นการเพิ่ม damage นะครับ เพิ่มเติมนั่นเองนะฮะ คร่าวๆอาจจะประมาณนี้เลยเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนักนะ ต่อมาก็จะมีในส่วนของการ resale ชุด costume นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนว่าราเชลกลับมาทั้งทีก็ต้อง
어머 머,
เอาชุด costume ของเจ้าแม่ costume นะครับกลับมาขายนะครับ
아이 템 좀 바 꾸셔야 겠 다.
อ่ะ resale ชุด costume ของราเชลทั้งหมดเลยนะฮะ
태초의 불꽃 앞 모두 쓰러 지리 라.
ต้องบอกว่าเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย costume ค่อนข้างจะ limited นะ ถ้ามีโอกาสซื้อได้เนี่ยก็พยายามเลือกซื้อชุดที่ชอบเก็บเอาไว้เลยนะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะพลาดโอกาสได้ ต่อมานะฮะมีการลดราคานะครับ ระบบย้ายโซนนั่นเองนะครับ ผู้เล่นสามารถย้ายโซนได้ถูกลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยประมาณนี้นะฮะ โอเค ต่อมาในส่วนของอ่า Defense War นะครับ Defense War นะฮะได้มีการเพิ่มตัวละครใหม่เข้ามาในเกม สาม ตัวนะฮะตัวตรงไหนนะผมลืมแล้ว เพิ่มตัวละครใหม่มา สาม ตัวนะครับ ซึ่งจะเป็นหมอแจ็คนะครับโหหาในนี้หายากแฮะ จะมีไรอันแอนเต้แล้วก็แจ็คนั่นเองนะครับสามตัวละครด้วยกันนะอ่าผมคงไม่ได้เปิดให้ดูนะเพราะเพราะผมหาไม่เจอ ไรอันมันก็น่าจะเป็นธาตุไฟปะ ไม่มีฮะ ไรอันแอนเต้แจ็คนะ อ่านี่แจ็คนะครับอันนี้แจ็คนะฮะโอเค แล้วก็มีแอนเต้กับ ไลอันนั่นเองนะครับอีกสองตัวนะโอเค ต่อมาเป็น costume นะฮะเราแวะไปดู costume กันนิดนึงแล้วกันเนาะก็ costume นะครับจะมี costume ของหมอแจ็คนะครับแล้วก็จูดาสที่เป็นเซนาฮาสเมื่อกี้นะครับที่เราเปิดให้ดูเดี๋ยวเราแวะไปดูชุด
한국말 말해봐 요. 다 있어 요.
costume สวยๆงามๆกันนิดนึงแล้วกันนะ อืมเป็นการ
거 역하면
spoil ชุด costume ที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์เรานั่นเอง
거역하면 알고 있겠지.
โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ย ก็ได้อยู่นะชุดนี้ อืม อันนี้เหมือนเอาชุดน้ำแข็งมารีเมคใหม่ฮะ มันเป็นสไตล์ชุดน้ำแข็งอะครับเซตน้ำแข็งนะสไตล์ของชุดอะการออกแบบแต่ว่าสีอะมันจะเป็นสีขาวแทน อืมแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นของหมอแจ็คนะครับอ่าไปดูกันนะฮะ
다음에는 어딜 잘라. 이젠 고 통은 없을 거예요.
อืมฟ้ามาเลย ฟ้าเขียวด้วยนะ โอ้โห สีความโรคจิตจะชัด มันได้เลยว่ะสีนี้ผมว่ามันเข้ากันดีมากเลยเข้ากับตัวละครดีใช้ได้หนังสือก็สีเขียวด้วย เฮ้ยของดีอยู่นะ อยากได้แล้วฮะอยากเล่นแล้วหมอแจ็คมาเป็น ธาตุเวทได้ไหมในเซิร์ฟเวอร์นิเวอร์ <laughs> นะฮะก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เกาหลีในสัปดาห์นี้นะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายในส่วนของ Guild War กับ Defense War ที่เริ่มซีซั่นคงไม่จำเป็นต้องชี้แจงอะไรมากมายนักนะฮะเพราะว่ามันเป็นระบบ อัตโนมัติของเกมอยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Dev Spy นะฮะว่าจะมีบทบาทอะไรยังไงกับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีบ้างรอติดตามกันได้นะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ